ก็สำหรับตัวโรคก้อนขนในแมวครับก็จะเป็นการที่เกิดการสะสมของตัวก้อนขนนะครับในบริเวณทางเดินอาหารเนาะซึ่งเกิดจากการที่น้องแมวเนี่ยทำความสะอาดตัวเองเลียขนหรืออะไรเงี้ยครับตามตัวตามอะไรใช่
อ๋อนี่คือสาเหตุเลย สวัสดีครับเพชรมีสาระวันนี้ครับเรายังอยู่กันที่กวีวัฒน์เพชรคลินิกครับแล้วก็อยู่กับหมอเจตของเราครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของโรคก้อนขนในแมวครับสวัสดีครับคุณหมอครับ โรคก้อนขนในแมวคืออะไรครับคุณหมอเป็นอีกโรคหนึ่งที่ผมก็ไม่เคยได้ยินเลยครับพูดตรงๆ
ก็สำหรับตัวโรคก้อนขนในแมวครับก็จะเป็นการที่เกิดการสะสมของตัวก้อนขนนะครับในบริเวณทางเดินอาหารเนาะซึ่งเกิดจากการที่น้องแมวเนี่ยทำความสะอาดตัวเองเลีย
อ๋อนี่คือสาเหตุเลย
ขนหรืออะไรเงี้ยครับตามตัวตามอะไรใช่แล้วก็จะเข้าไปสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆในบริเวณทางเดินอาหารครับซึ่งตัวของการที่เกิดการสะสมที่มันมากขึ้นเนี่ยคือบางตัวอาจจะเกิดจากในส่วนของโรคผิวหนังก็ได้ที่น้องแมวเขามีการเลียขนที่มากขึ้นอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ทีนี้พอมันเกิดการสะสมด้านในบริเวณทางเดินอาหารเนี่ยครับมันก็จะเกิดการรวมกันเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเป็นก้อน
ครับ ขนร่วง อ๋อ
แล้วก็จะเกิดการอุดตันอยู่ในบริเวณทางเดินอาหาร
ก็เป็นที่มาของชื่อโรคเลยตรงตัวเลย
ใช่ ก้อนขนเนาะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเป็นน้อยๆครับก้อนขนแบบไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ยถ้าบางตัวน้องแมวเขาอาจจะมีการสำรอกออกมาหรืออาเจียนออกมาได้เป็นก้อนๆซึ่งบางตัวเราก็จะเห็นลักษณะมันจะอาจจะคล้ายๆเหมือนก้อนอุจจาระ
ครับ อ๋อ
เลย
ผมเคยเห็นทำไมบางบ้านถึงเขามีการให้น้องแมวกินหญ้าแมวหรือว่ากินไผ่
ใช่ใช่
เพื่อที่จะให้น้องแมวเนี่ย
ให้ขับก้อนขนออกมา
ขย้อนออกมาอ๋อ โอเคแล้วครับวันนี้ถึงบางอ้อจริงๆครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมก็สงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมน้องแมวต้องกินหญ้าบางทีเขากินหญ้าอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าถ้าแบบในรายที่มีการอุดตันแบบหนักมากแล้วมันไปอุดตันทางเดินอาหารนะครับอันนั้นเนี่ยก็จะต้องถึงขั้นผ่าตัดเหมือนกันนะครับก็เพื่อกำจัดตัวของก้อนขนออกไปนะครับซึ่งตัวของอาการเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็มักจะมาด้วยแบบมีการอาเจียนบางตัวอาจจะไม่ได้มีก้อนขนออกมาหรือบางตัวดูซึมเบื่ออาหารนะครับหรือว่าดูปวดในช่องท้องเป็นไปได้
ครับ แล้วสำหรับแนวทางการรักษาโรคก้อนขนในแมวต้องทำยังไงบ้างครับคุณหมอ
ครับก็สำหรับตัวของก้อนขนนะครับถ้าเป็นไม่เยอะเนาะเราอาจจะใช้ในการปรับตัวของอาหารนะครับซึ่งปัจจุบันนี้จะมีตัวของอาหารที่เป็นสูตรในสูตรช่วยสลายตัวของก้อนขน
โอ้
นะครับซึ่งเราอาจจะสามารถให้สลับกับอาหารปกติของเราเนี่ยได้บ้างเนาะเป็นระยะระยะหรืออาจจะใช้เป็นในส่วนของเจลสลายก้อนขน
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีจำหน่ายเยอะเนาะแล้วตัวของพวกไผ่เงินเองจริงๆก็สามารถให้ได้เหมือนกันนะครับก็จะช่วยในการขับตัวของก้อนขนเนี่ยออกมาได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการแปรงขนเนี่ยจริงๆก็สามารถช่วยลดโอกาสในการเกิดได้นะเพราะว่าเมื่อเวลาที่ขนของน้องแมวเขาเนี่ยครับ
หลุดอยู่กับตัวเขา
ใช่แล้วเราก็ แปรงออกมา
ครับ
เนาะก็จะช่วยลดเวลาลดโอกาสในการที่น้องเขาเลียแล้วเข้าไปสะสมข้างใน
เอาขนเข้าไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เขาเรียกได้ว่าป้องกันได้จากต้นเหตุเลย
ใช่
อันนี้ก็หลายๆบ้านก็ใครที่เป็นทาสแมวก็ขยันแปรงขนให้กับลูกๆด้วยนะครับจะได้เป็นการลดโอกาสในการก่อให้เกิดโรคก้อนขนในแมว
ใช่ครับ
ครับผม แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้ขอบคุณครับ